สวัสดีค่ะ วันนี้คุณเล็กมาชวนทำคัพเค้กค่ะ คัพเค้กต้อนรับวันวาเลนไทน์นะคะ หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูนะคะ เค้กที่เราจะทำวันนี้ก็คือ เค้กช็อกโกแลตค่ะ เป็นคัพเค้กนะคะ เริ่มต้นเลยนะ เราก็จะเอาของแห้งทั้งหมดค่ะ มาร่อนรวมกันเลยนะคะ ในนี้ก็จะมีแป้ง มีผงฟู มีเบกกิ้งโซดา แล้วก็มีผงโกโก้ค่ะ อันนี้จะเป็นเบกกิ้งโซดา เขาจะเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้ไม่ต้องใส่ลงไปในเค้กเรา เพราะว่าใส่ไปแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นไตเปล่าๆเนาะ นี่ค่ะ เราจะเอาของแห้งทั้งหมดนะคะ มารวมกันแบบนี้ก่อน แล้วเราก็จะตามด้วยของเหลวค่ะนมนะคะ เดี๋ยวเล็กจะใส่ไข่ลงไปก่อนแล้วกัน แล้วก็นมค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ เราก็จะคนให้ส่วนผสมเข้ากันนะเค้กอันนี้ทำไม่ยากเลยค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จ อันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนี่นะคะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะเติมน้ำร้อนลงไปค่ะ น้ำร้อนนะคะ ไม่ใช่น้ำเดือด น้ำที่มีความร้อนค่ะแค่นี้ค่ะ ใสๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปตักใส่พิมพ์กันนะคะเราก็จะมาตักใส่พิมพ์คัพเค้กกันนะคะวันนี้ 180 องศานะคะ แต่ถ้าเป็นเตาเทพแบบคุณเล็กไม่มีตัวปรับพัดลมเนาะ เราก็จะอบที่ 130 องศาไปก่อนค่ะ ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยปรับ ขึ้นอีกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาพักให้เย็นบนตะแกรงค่ะ ระหว่างที่เรารอเค้กเย็นนะคะ เราก็มาตีครีมกันค่ะ วิปปิ้งครีมนะคะ ใส่ไอซิ่งลงไปแล้วค่ะ แล้วเราก็ไปไว้ในช่องฟรีซเลยก็ได้เนาะ ให้เย็นมากๆเลยค่ะ แล้วเราจะตีได้ง่ายขึ้นค่ะ เหยาะสีแดงนะคะ ไปนิดนึงค่ะ 2-3 หยดเนาะ แค่นี้ค่ะได้แล้ว เดี๋ยวเล็กตีตัดฟองนิดนึง ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ถุงบีบกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเค้กที่เราทำเอาไว้นะคะ นุ่มค่ะ เล็กใช้หัวบีบ 1M นะคะ เราก็จะมาบีบให้เป็นกุหลาบกันนะคะ บีบให้เป็นวงอะค่ะ แค่นี้ เสร็จแล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะบีบเป็นกุหลาบนะคะ เราก็จะบีบแต่ตรงกลางออกไปค่ะ แบบนี้ก็จะเป็นกุหลาบนะคะ บีบได้หลายแบบเนาะ กุหลาบให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าเราอยากได้ครีมที่สูงๆนะคะ เราก็จะบีบจากข้างนอกแล้วก็วนเข้ามาข้างใน เพิ่มชั้นที่2ชั้นที่3ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราอยากให้เป็นกุหลาบแบบนี้ เราก็จะได้บีบแค่รอบเดียวค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกกุหลาบค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบทรงสูงนะคะ เหมือนที่คุณเล็กบอกเนาะ บีบจากข้างนอกเข้าไปข้างในค่ะ พอครบ1รอบเราก็วนรอบ2รอบ3ให้สูงขึ้นไปได้เลยค่ะ แค่นี้เองเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้คัพเค้กที่น่ารักน่ารักนะคะ จะตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาลก็ได้ค่ะ เราก็จะโรยลงไปได้เลยค่ะ แค่นี้ก็น่ารักแล้วนะคะจริงๆ แต่เรายังอยู่ในธีมวาเลนไทน์เนาะ เราก็ต้องเอารูปหัวใจเล็กๆใส่ลงไปด้วยน่ารักน่ารักค่ะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วน่ารักเชียวค่ะ เป็นไอเดียสำหรับวาเลนไทน์นี้นะคะ ใครอยากทำให้แฟน ใครอยากทำให้คนรัก ใครอยากทำให้ลูกๆนะคะ ทำได้เลยค่ะ แบบนี้ก็จะเป็นทรงสูง เราก็จะได้ทานครีมเยอะกว่า แต่อันนี้ก็จะเป็นกุหลาบเตี้ยๆเหมือนดอกกุหลาบเลยค่ะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย เป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณเล็กไว้ด้วยเนาะ เราจะได้เห็นคลิปก่อนใครเลยเวลาคุณเล็กโพสต์นะคะ วันนี้คุณเล็กไปแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ